สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มนั่งสมาธิกันเลยนะคะ เปิดมือสองข้างเอาไว้บนตักนะคะ มองไปที่รูปท่านศรีมาตาจี ตั้งสติบนกระหม่อมนะคะ เมื่อกุณฑลินีของเราตอบสนองต่อรูปของท่านศรีมาตาจีนะคะ กุณฑลินีจะเคลื่อนขึ้นโดยอัตโนมัติ เราจะอยู่ในสภาวะปราศจากความคิด อย่างเป็นธรรมชาติ โยคะหรือการเชื่อมต่อกับพลังที่แผ่ไพศาลจะเกิดขึ้นที่กระหม่อมนะคะ เราเป็นผู้ดูเป็นผู้รู้สังเกตการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้น ไม่ต้องกระทำสิ่งใดไม่ต้องพยายาม เปิดรับตัวเอง ให้เข้าสู่พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสัมผัสได้ถึงการเชื่อมต่อแล้วนะคะ เราจะเตรียมกายละเอียดของเราก่อนที่จะนั่งสมาธินะคะ เราจะยกพลังทำบันดันนะคะ
Hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that. You start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you tie it up there. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, it another time. Now the third one has to be three times you have to tighten. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. One, two, and three. Like this, and give a kind of a protection to your aura. Now one, this one protection to the seven centers, so seven. Then two, then again the three, then the four, then the five, all the centers, then to the six, and then to the seven.
หลังจากยกพลังทำบันดันแล้วค่ะ เราจะสัมผัสได้ถึง vibration ที่มากขึ้นนะคะ ให้เราค่อยๆหลับตาลงค่ะ มือซ้ายเปิดไว้บนตักนะคะ มือขวาวางบนพระแม่ธรณีค่ะ เราจะชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะ คุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้าย นำความสมดุลเข้ามาสู่ช่องพลังฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าได้โปรดมอบความต้องการที่บริสุทธิ์ ความต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความรู้ที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้เติบโตทางจิตวิญญาณ ความรักความเมตตา อารมณ์ ความรู้สึกที่สมดุล เบิกบาน ปิติสุขสัมผัส vibration ในมือซ้ายค่ะ ความไม่สมดุลต่างๆ จะถูกดูดซับลงสู่พระแม่ธรณีทางมือขวา เราจะชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาโดยการเปิดมือขวา หงายไว้บนตัก มือซ้ายงอข้อศอกนะคะ ปลายนิ้วชี้ขึ้นบนท้องฟ้าหันฝ่ามือไปด้านหลัง คุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งขวา มอบสติที่บริสุทธิ์ การกระทำที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้น นั่นคือผู้กระทำทั้งหมด ความร้อนและความไม่สมดุลนะคะ จะถูกสลายขึ้นสู่อีเทอร์นะคะ สู่ท้องฟ้า อากาศธาตุ สัมผัสไวเบรชันในมือขวา ทั้งสองข้างวางบนพระแม่ธรณีค่ะ วางข้างลำตัวนะคะ มือวางบนพระแม่ธรณี หรือถ้านั่งบนเก้าอี้ก็ทิ้งฝ่ามือชี้ไปที่พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีได้โปรดมอบความสมดุลให้แก่ช่องพลังและทุกๆจักระของข้าพเจ้า ตั้งสติไปที่จักระที่หนึ่งนะคะ คุณแม่ได้โปรดมอบความบริสุทธิ์ ความมั่นคง แรงดึงดูด ความเป็นสิริมงคล ปัญญาญาณ วิจารณญาณ อันศักดิ์สิทธิ์ ให้แก่ข้าพเจ้า ได้โปรดค้ำจุนพลังกุณฑลินีให้ตื่นขึ้น เคลื่อนขึ้นเป็นอย่างดีในช่องพลังกลางของข้าพเจ้า ชำระล้างทุกๆจักระและมอบคุณสมบัติที่ดีงาม ตั้งสติที่จักระที่หนึ่งสักครู่หนึ่งค่ะ ไม่ต้องเพ่งนะคะ แค่สังเกตไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องคาดหวังใดๆนะคะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ยอมศิโรราบทุกอย่างตามธรรมชาติ ยอมรับทุกอย่าง ซ้ายเปิดหงายไว้บนตักนะคะ มือขวานะคะ ค่อยๆเคลื่อนขึ้นมานะคะ วางไว้ที่จักระที่สองค่ะ สวาธิสถาน อยู่ใต้สะดือตรงท้องน้อยนะคะ จักระที่สอง ตั้งสติอยู่สักครู่หนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาที่จักระที่สามนะคะ นาบี ตรงสะดือ ใช้สติเคลื่อนตามมือขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องกระทำสิ่งใดนะคะ วางสติรับรู้เบาๆ ค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาที่จักระหัวใจ ที่หน้าอกนะคะ เคลื่อนมือขวาพร้อมกับสตินะคะมาที่จักระที่คอวิชุดี ใช้มือขวานะคะ ใช้นิ้วชี้ของมือขวาวางไปที่ตรงกลางคอตรงฐานคอ คุณแม่ได้โปรดมอบการสื่อสารที่บริสุทธิ์ ได้โปรดให้ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง ปราศจากการแบ่งแยก ขอให้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง ตั้งสติอยู่ที่คอที่วิชุดีสักครู่หนึ่งนะคะ ค่อยเคลื่อนสติและมือขึ้นมานะคะ ที่จักระอักยา เอามือขวาวางแนบกับหน้าผาก ก้มศีรษะลงนะคะ ให้เรารู้สึกถึงการให้อภัยจากหัวใจ เพื่อเปิดจักระนี้ จากนั้นค่อยๆเคลื่อนขึ้นมานะคะ ที่จักระที่เจ็ดที่กระหม่อมสหัสราระ เอามือขวากดที่กระหม่อม กดนวดเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา คุณแม่ได้โปรดมอบสมาธิที่สงบลึกซึ้งให้แก่ข้าพเจ้า เป็นสมาธิที่ปราศจากความคิด แต่มีสติรู้ตัวให้แก่ข้าพเจ้า เอามือกดนวดสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นมือขวาวางกลับลงบนตักนะคะ ตอนนี้สองมือของเราเปิดหงายไว้บนตัก ตั้งสติที่กระหม่อมนะคะ อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย ปราศจากความพยายามใดๆทั้งสิ้น เราไม่ใช่ผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้น เข้าสู่สมาธิที่สงบลึกซึ้งอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ สักครู่หนึ่ง ถ้าท่านยังไม่อยากออกจากสมาธินะคะ สามารถนั่งต่อไปได้นะคะ เพื่อเข้าสู่ความสงบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าไม่รีบไปไหนนะคะ เมื่อจะจบจากสมาธิให้ขอบคุณท่านสิมาตาจียกพลังและธรรมบันดาลค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มานั่งสมาธิเป็นเพื่อนกันเช้านี้ค่ะ ขอให้วันนี้ของท่านนะคะ เป็นวันที่มีสติ อยู่บนศาสราระนะคะ เป็นวันที่งดงามของท่าน เป็นวันที่ท่านส่งพลังบวกไปให้ทุกๆคนนะคะ ทุกๆที่ที่ท่านไปทุกๆคนที่คุณที่ท่านคุยด้วยนะคะ จะได้รับรู้สัมผัสและพลังของเขาก็จะตื่นขึ้นเช่นกัน วันนี้ก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์ตีห้าห้าสิบนะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ